สิให้ระบาดนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เนาะ โอ้ย
โอ้เพิ่นดีใจนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เนาะปลื้มแฮงโอ้ยดีอกดีใจ
เอา เนาะ
อ่าเพราะว่าทางน้องเพิ่นบ่เคยได้เงินหลาย
เนาะ
น้องเพิ่นแน่
ปานนี้จักเทื่อบ่อีล่ะ
น้องน้องเพิ่นแน่
น้องลินดา โอ้ยเบิ่ง
โอ้ย
หัวเนาะ
โอ้ยบ่ให้ก็ยายนะไงเนาะดีใจจนให้
อื ม
ได้เงินหลายเนาะ
พี่น้องเอ้ย
บ่าวเมื่อคืนนี้จ้ะ
มิดมิดเนาะ ทำให้ได้เพิ่นเอาคืนได้เนาะ
ได้เงินหลายบัดสิให้เนาะโอ้ยบ่แสน
มิด
โดยโดย
จะเป็น
มิดมิด
โดย
ห่วงอยู่บ่บ่แสน
ขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นใหม่ก่อนเนาะ
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นดีใจ
ดีใจแฮงเนาะ
เพิ่นตื้นตันแบบว่าบ่เคยบ่เคยได้เงินหลายปานนี้จักเทื่อนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตามใจได้เนาะ
โอ้เนาะ
อ่าแล้วก็บ่คิดว่าสิมีผู้มามอบให้เงินหลายปานนี้เนาะ
โดยโดยโดย
เออ
ตื้นตันใจบ่นาง
โดย
ดีใจเนาะพี่น้องจนไห้โอ้ยน้องเพิ่
เออ
เอาเก่งเก่ง
นก็ได้
เอาบ่ตาจับเนี่ยข่อยมึน
เก่งสู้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 
เออๆๆเป็นจั่งใดความรู้สึกเป็นจั่งใดก่อนตอนนี้ล่ะ
แข้งบ่จิบ่จิ ข่อยมึนแข้ง
เนาะ
ฮะเป็นเป็นเว้าเว้าสิว่าฟังบ่ดู
ความรู้สึกอีหล่าเป็นจั่งใด
โดย
ย้านเพิ่นบ่มีเงินซื้อกิน
เอาพี่น้องเนาะเปิดภาพมามื้อนี้ก็อยู่พี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะหน้าบ้านเฮือนซานที่พักที่เช่าของทางน้องลินเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้เดินทางมาทางนี้อีกแล้วพี่น้องเอ้ยช่วงบรรยากาศตอนค่ำๆยามแลงพี่น้องเอ้ยเนาะเอากราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวเนาะหรืออยู่ฝั่งไทยต่างๆประเทศ ก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วนะพี่น้องเนาะอ่าพบๆกันอ่าช่วงตอนอ่าค่ำๆยามแลงพี่น้องเอ้ยเนาะร้อนๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สิเป็นสิอ่าครึ้มๆแหน่เด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ้านเฮาก็อ่ามื้อนี้ครึ้มๆพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็เอ้าอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะมืดๆนี่ก็เอ้ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่าวแสนมาหาน้องดินมาหยังเนาะพี่น้องเนาะก็คือ เอฟ ซี เพิ่นคือสิได้รู้ได้เห็นอยู่เมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยเนาะพอดีว่าทางอ่าพระอาจารย์เพิ่นเนาะมอบเงินไว้ให้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าให้ทางเงินน้องดินเพิ่นนั่นแหละอ่าหนึ่งหมื่นสี่พันบาทพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าก็อ่าทางเพิ่นบอกว่าให้ทางบ่แสนนี่อ่าให้ไปแตกเอาเงินกีบมามอบให้เพิ่นว่าซั่นนะพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าอ่าอ่าทางพ่อเพิ่นบางเทื่อเพิ่นไปแตกอยู่เพิ่นไปแตกเองเพิ่นน่ะบางเทื่อมันอาจจะบ่ได้ตามที่ว่าอ่าเฮาแตกทั่วไปซี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะอาจสิได้ถูกกว่าซี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ามื้อนี้เรทเงินที่ว่าทางบ่แสนแตกมื้อนี้ก็อ่าหกแสนอ่าหกแสนห้าสิบสองพันกีบพี่น้องเอ้ยเนาะก็ไล่อยู่เก้าล้านพี่น้องเอ้ยเนาะเก้าล้านหนึ่งแสน อ่า ยี่สิบแปดพันพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็บ่แสนสิมอบให้ทาง อ่าน้องดินเพิ่นไว้เฮ็ด อ่าต่อเติม เรื่องเรือนเรื่องชานของเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะที่พักที่เช่าของเพิ่นนี่แหละพอได้อ่า อยู่ดีขึ้นเนาะให้ห้องพักห้องเช่าเพิ่นดีขึ้นซี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะให้ทางอ่าถ้าพอน้องดินเพิ่นนี่แหละ อ่าหลังจากที่ว่าเรามอบเงินให้แล้วก็ให้เพิ่นไปซื้อเครื่องมาอ่าต่อเติมหรือว่าเฮ็ดเนาะ อ่าให้มันดีกว่าเก่าซี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า อ่าเบิ่งแล้วนี่นะพี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งแล้วนี่ก็คือสิ อ่าเพิ่นจักสิให้ออกมื้อใดซี้นะเราก็ยังบ่รู้พี่น้องเอ้ยแต่ว่า อ่าก่อนเพิ่นสิได้นี่หยังออกก็เราอยากเฮ็ดให้มันแบบ อยากเฮ็ดให้อ่าที่พักที่เช่าเราอยู่ปัจจุบันนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า ดีไปก่อนว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเราก็ยังบ่รู้ว่าสิได้ออกมื้อใดพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางพระอาจารย์เพิ่นก็เลยว่าอยากให้ อ่ามีที่พักที่อาศัยที่ดีก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า พี่น้องเอ้ยทางเพิ่นก็สิอ่าซ่อมแซม อ่าพอบ่ให้ฝนรั่วพี่น้องเนาะเวลาฝนตกฝนรินมาก็ไคแน่พี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ อ่าอันนี้ก็คือสิเป็นน้ำค้างไว้แต่พุ่นแหละค้างค้างอยู่เทิงอันนี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าย้อยปอกปักปอกปอกลงมานี่เนาะ อ่าโธ่พี่น้องเอ้ย นึกว่าฝนตกยังบ่เซาเนาะที่แท้แม่นน้ำย้อยมาแต่เทิงพุ่นอันนี้เนาะ เอ
แม่น
อมันย้อยลงมาแบบนี้อันนี้เนาะ
เออ
อ่าเวลาฝนตกแล้วมันมันน้ำค้างอยู่เทิงอันนี้เนาะ
โดยโดย
ให้ย้อยตกแป๊กปกแป๊กลงมาเลยอันนี้
โดยโดยโดย
โอ้ทางเทิงนี่บ่มีทางขึ้นบ่พ่อ
บ่มี
โอ้โดยโดย สบายดีเด้อเนาะ
เอออ่าอ่าสบายดีสบายดี
โดยโดยใช้น้องน้องลินเพิ่นไปทางใดแหละพ่อ
ยังบ่ทันเลิก
เพิ่นไปโรงเรียน อ่า เอาไปไปให้เพิ่นมาก่อนก็ได้เนาะพอใกล้สิเลิกฮอดใกล้สิฮอดเวลาเลิกแล้วสักหน่อยก็ฮอดเลิกแล้ว
เออจังได๋ก็ฮอด
อ่าโดยโดย อ่าไป
เออ
<laughs> น้องลินเพิ่นก่อนเนาะ
จ้าจ้าจ้า
เพราะว่าใกล้สิฮอดเวลาเลิกแล้วพี่น้องเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มันอ่าสามโมงครึ่งแหละสามโมงครึ่งพอดีแล้วสี่โมงเพื่อไปฮอดเนาะ
เออ เออพอสี่โมงฮอด
เออก็พอดี
ใกล้นี่จังหวัดโรงเรียนนี่
เออ โดยโอ้ทางพ่อเพิ่นมา อันมาเล่นนำพ่อน้องดินบ่พากันเฮ็ดหยังซะน่ะ
แม่น เพิ่นปลูกมัน
สิปลูกมันบ่
นั่นแหละ
ฝนตกแฮงบ่ทางนี้
โอ้แห้งสมควรอยู่ได
แฮงบ่
แม่น
โอ้
แห้งเติบ
แฮงบ่หำ
เช้านี่เด้
อืม ฝนตกแฮงสมควรว่าซั่นเนาะ
สมควรบ่ได้ไป
อ่าเปียกบ่ได้ทางในนี่เนาะ
เออเปียกเบิด
โอ้ยเมื่อคืนนี่ฝนตกแฮงซ้ำพี่น้องเอ้ย นี่เด้ โอ้พุ่นน่ะย้อยปับปับปับอยู่ โอ้ยโอ้พี่น้องเอ้ย เนาะโอ้ อ่าเมื่อคืนนี้ฝนมันตกแรงอะนะพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้น้ำมันก็สิมีน้ำค้างน้ำหยังอยู่เทิงแล้วก็ย้อยปกแปกปกแปกลงมาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเปียกหมดเลยแหละอันนี้เนาะคือในกรณีว่าอ่าฝนตกแล้วก็มีลมสาดตีเข้าไปนี่ห่วยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบ่แสนว่าอ่าคือสินอนบ่ได้พี่น้องทางในนะนี่นั่นแน่อุ้ยโอ้ <laughs> น้ำย้อยปกแปกปกแปกเลยพี่น้องเอ้ยเนาะมันบ่คือสังกะสีเฮาเด้เนาะอ่าสังกะสีเฮาบัดอ่าฝนหยุดตกมันก็เบิดซี้นะพี่น้องอันนี้บัดฝนหยุดตกบัดมันบ่มีหลังคาเด้บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมันก็มีน้ำคือเก่าบัดนี้โอ้พี่น้องเอ้ยนี่เพิ่นกำลังเฮ็ดอ่าขวยมันขวยหยังเนาะพี่น้องเอ้ยว้ายุนๆๆพี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งแหน่โอ้ยพู้ยนพี่น้องเอ้ยเพิ่นกำลังขุดขวยหมูขวยมันพี่น้องเอ้ยเนาะนี่เออโธ่นี่แหละพี่น้องเอ้ยที่พักอาศัยเพิ่นก็อ่าน้ำย้อยปกแปกปกแปกอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามามื้อนี้ก็คือว่าอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่แสนเดินทางเข้ามาอ่าเข้ามามอบเงินให้ทางน้องลินเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะเงินที่ว่าทางอ่าพระอาจารย์แล้วก็อ่าทีมงานของทางพระอาจารย์เพิ่นมานำกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามามอบให้ทางน้องลินเพิ่นไว้ซ่อมแซมห้องพี่น้องเอ้ยเนาะให้เพิ่นเฮ็ดอ่าดีกว่านี้ว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยเนาะให้เพิ่นเฮ็ดดีกว่านี้เพราะว่าเวลาฝนตกฝนรินมาน่ะไคแหน่หั้นนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอ่าเราก็ยังบ่รู้ว่าเจ้าของเพิ่นสิอ่าให้ออกมื้อใดซี้นะพี่น้องนะก็พอได้อยู่ไปเรื่อยอยู่หั้นนะตั้งแต่เพิ่นมาอยู่นี่ก็สิบกว่าปีแล้วบ่เพิ่นว่าจั่งนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าโธ่อ่าแล้วก็มีทาง เอฟ ซี เพิ่นถามกันเข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะว่าอ่าบ่แสนเข้ามารอบหน้าให้อธิบายเรื่องที่พักที่เช่าแหน่ว่าซั่นนะว่าเป็นจั่งใดที่ไปที่มาจั่งใดเนาะก็ในคลิปก่อนหน้านี้ทางบ่แสนก็เคยอ่าถามแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะถามบางท่านเพิ่นอาจสิยังบ่เห็นคลิปตัวก่อนหน้านี้ซี้หั้นนะแต่เพิ่นถามเข้ามาว่าที่พักที่เช่าที่ไปที่มาดินรอนตอนหญ้าหม้องนี้น่ะไผเป็นเจ้าของว่าซั่นนะ
ดินดอนตัวนั้นพักและรัฐนั่นแหละ
ทางรัฐ
เออแม่นแหละอันนี้ก็ของเฮือนรัฐได้เพิ่นมามาปลูกมาสร้างตะกี้
เนาะอ่าดินของทางรัฐ อืม
มันบ่มีบ่อน
เพราะว่ามันเป็นดินจัดสรรแล้วก็ดินโครงการเนาะ
โดย
บ่ได้ว่าดินของนั่นพี่น้องของประชาชนว่าซั่นซะเนาะ
แม่นแล้ว
ของทางรัฐเอ่อบัดนี้น่ะบ่มีอ่าคนเอ้ยบ่ผิดพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าแล้วบัดนี้น่ะเพิ่นเฮ็ดบ่เพิ่นเฮ็ดบ่แล้วเนาะ
แม่นแล้ว
แล้วเรามาอาศัยอยู่บัดนี้เนาะ
เจ้า
ผู้ใดที่แบบบ่มีดินมีดอนแล้วมาอาศัยอยู่เนาะ
เจ้าเจ้า
อ่า โดยๆมาอาศัยพักเช่าอยู่นี่ก่อนหั้นนะ
จ้าจ้า
โดยไผซะอันนี้น่ะ
โอ้ย ลานนี่ก็ใกล้เคียงแม่น
หลานบ่ โอ้บ่คิดว่าลูกของพ่อนะบ่แม่น
บ่บ่แม่น
เออบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่หำเจ้าน่ะ เป็นไดคือบ่ได้เข้า
ยังบ่ทันเข้า
ยังบ่ทันได้เข้า
โดย
เอ่อจักปีแล้วเจ้าน่ะ
จักทำปูทำบ่ได้ถามแม่
บ่รู้ ต้องถามแม่ เออ <laughs> เอ
สองปีมั้ง
อ ฮะ
สองปีมั้ง
สองปี ว้ายแม่นบ่สองปีคือใหญ่แท้ <laughs> อ่าประมาณ
เอานี่ก็
ห้าหกปีหรือว่าห้าปีแล้วบ่จักเนาะ
มาลิน อันนั้น เออหาปีป้ายแหละ
อืมห้าปีปลายพี่น้อง
อัน มาลินนี้เห็น ลูก เพิ่นนี่แหละก็เฮือนก็อยู่ทางหลังอันธนาคารนั่นเด้
อืม อืมพ่ออยู่ไสก่อนนี่
เด้อยู่ถึง
อ่าเฮ็ดเฮ็ดหยัง
โอ้ยก่อสร้างกับฝนตกบ่ได้มากับคือว่าแหละเนาะ
อ่า
ย่างไป
<laughs> เอามาเฮ็ดเฮ็ดเวียกก่อสร้างบ่
โดย
เฮ็ดเวียกอยู่พี่บ่แถวนี้บ่
พูดแถวในเมือง
อ๋อเฮ็ดเวียกอยู่แถวในเมืองฝนตกแล้วบ่ได้ไป
บ่ได้ไป
เอ่อวันหนึ่งเท่าใดเฮ็ดเวียก
โอ้ยวันหนึ่ง ห้าหกสิบนี่แหละ
อืม
มันเข้านำ
อืมๆๆห้าหกสิบเนาะ
นะบ่ได้ไปแล้วก็ อยู่ แม่น
อ๋อ โดยโดยว่ามันสิเบิดง่ายอยู่บ่น้ำนี่เนาะก็คือว่า อยู่ไปเรื่อยๆนี่ก็บ่คือคือว่ายามฝนนี่มันก็สิบ่มีตลอดบ่เนาะ
ยามฝนก็มันก็ย่อยพับๆๆมันก็มันนั่นแหละข้างก็เปียกเบิดแล้วมัน
เอ่ อ เปียกอยู่บ่ห้องเพิ่น
แม่น
โอ้ยขออนุญาตนำเด้อเนาะ เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเบิ่งก่อนเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกเด้เมื่อคืนนี้
เออแม่น
ขออนุญาตไขเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
เออประตูเพิ่นก็สิเพเบิดแหละ
เออ
เออพระเข้ามาอีหลีได้พี่น้องเอ้ยเนาะตรงนี้ก็คือแบบว่าพายุแบบลมตีกิ้วเข้ามานี่ห้วยแม่น แม่นเปียกเบิดนะหม้องนอนเพิ่นนี่เนาะ
เรียกนั่นแหละ
เออพู้นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ อ่าเวลามื้อนี้ฝนตกเด้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย อันนี้อยากจะให้เพิ่นมาเฮ็ดซ่อมแซมเพราะว่ากันฝนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าอย่างกันหยังบ่ได้ดีก็กันฝน อ่าเนาะ ยังเฮ็ดหยังบ่ได้ดีก็นะพี่น้องเอ้ย กันฝนเพราะว่าบ่ให้มันรั่วมันหยังใส่ทีเเรามาแซมแซมมาจิกบ่ให้มันรั่วเนาะ แล้วฝนตกฟ้าลงมาก็ไคแหน่ก็บ่ถึงขั้นว่า อ่าเปียกซี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้นี่นี่เรายังน้อยปอกแปกปอกแปกลงมาอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้ยเนาะ อืม อ่าเดี๋ยวเราทางน้องอ่าเพิ่นมาแล้วเนาะสบายดีอยู่ครับ สบายดีเว้านำได้เนาะ
เลย
สบายดีแหละ <laughs> โอ้ยเนาะ ป้าไปได้กินกุ้งแซ่บบ่ ฮะ
โดย
แซ่บ
โอ้ยเนาะเว้าก็บ่เป็นนี่เนาะ บ่ซ้ำมันน้องผู้นี้ฉันบ่จักกันนี่บ่ อ่าน้องผู้นี้เพิ่นเว้าเป็นได้พี่น้องเอ้ยเจ้าก็ได้กินนำบ่ครับ
โดย
แซ่บบ่ แซ่บเนาะแนมกล้องไปได้เนาะ เออแซ่บติครับ เอออยากกินอีกบ่ ฮะ
โดย
อยากโดยอยากกินอีกว่าซั่นเนาะ <laughs> พี่น้องเนาะทางน้องลินลาเพิ่นมาแล้วเนาะสบายดีล่ะเนาะมาแต่โรงเรียนแต่พี่น้องเอ้ยเนาะอ้าวโตพี่น้องใส่ชุดงามแท้มื้อนี้ล่ะอ้าวโต
บ่แซนสิเข้าไปนั่งหันบ่หรือจั่งใด
อ่าโดยโดยมาพี่น้องเอ้ยเนาะ
มามาเดี๋ยวข้อยเป็นมือกล้องให้จักหน่อย
อ่า
อ่าเนาะ
อ่า
อืมโดย
ตามมือกล้องให้บ่แสนเพิ่น
มาพี่น้องเอ้ย
แม่น
บ่เดี๋ยวนี้ได้เห็นชาติกัน
เออเออพ่อก็มานั่งนี่แล้วพ่อเดี๋ยวบ่แซน
เนาะนั่งนำกันนี่แล้ว
เอ่อสิแนะนำเนาะเรื่องอันใดจื่อได้อยู่บ่ว่าอาจารย์เพิ่นเว้าเมื่อวานนี่
โดยโดยที่ได้อยู่
จื่อได้อยู่เนาะ
แม่นแม่น
อ่าเพิ่นแนะนำแบบใดแบบใดนะพ่อ
แม่นแม่น
เออเบิ่งนี่ล่ะบ่ติดไมค์ก่อน
ไม่น้ำ
อืมจ้ะใส่เสื้องามแท้นี่เนาะอ่ามีจักตัวนี่ล่ะ
ตัวเดียวนี่แหละ
ตัวเดียวนี่
โดย
ใส่จนเท่าอันอ่า
จบ
ฮอดห้ามื้อเลย
เดียวว่าข้อยตั้งใจว่าเจ้าว่าชอบชี้เดียวว่าเสียใส่จนคอขาดพุ่นบ่นะ
<laughs> โอ้
<laughs> คอเสือขาดคอเสือพุ้ยอะนะ
เออพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า
เพื่อสิเบิดทิศ
เนาะห้ามื้อใส่ฮอดห้ามื้อเลยบ่ได้มีตัวเปลี่ยนติล่ะ
บ่มีเลย
อ่า
บ่สี่
ซื้อมาอีกตัวหนึ่งเด้อ
โดย
อ่าซื้อมาพอได้เปลี่ยนกันเนาะ
สินก็ซื้ออีกตัวหนึงพอดีเป็นชุดเลย
อ่า
สิ่งนั้นเพิ่นเอาเงินมื้อนั้นเพิ่นเอาเงินนั้นเพิ่นมอบให้ล้านหนึ่งก็พาไปซื้ออันนี้แหละซื้อ
ฮะ อ๋อเงินที่ว่าเพิ่นมอบให้มื้อนั้นบ่
มอบมัน
อืม
อ่าซื้อสิ้นแล้วก็ซื้อเสื้อชุด
ล้านหนึ่ง ซื้อเสื้อกระเป๋า
โดย
นี่
กระเป๋าแน่เนาะ
นี่นี่นี่
เอ
มอบให้มื้อนั้นแล้วก็พาเพิ่นไปซื้อมื้อนั้นขาดโรงเรียนคาบหนึ่ง
อ โดยโดย เออพี่น้องเอ้ย <laughs> ได้หยังกินมื้อนี้ล่ะ
ขัวไข่ดาว
ขัว ขัวไข่
ก็ไข่ดาว
ขัวขัวไข่ดาว
โดย
คือว่าพระอาจารย์เพิ่นเอาเงินให้อยู่คือบ่จ่ายสดเลย
เออจังหลาไว้อยู่เนาะ
เออ
เนาะ
บ่จ่ายเพิ่นติดหนี้มันบ่ดี
เออ เออฮู้อยู่แล้วว่าเพิ่นเว้าหยอกไหนล่ะฮะ
ฮะ
ฮู้อยู่บ่ว่าเพิ่นเว้าหยอกอะฮู้อยู่บ่ว่าเพิ่นเว้าหยอก
เอ้อบ่ฮู้น้องเพิ่นยังบ่อ่า
บ่ ว่าแม่นดีๆเด้อนี่เนาะ
อ่า
เออ
โยเนาะจ่ายสดแล้วแหละ
เออโดยโดยสบายดีเด้อ
เอาเนาะอ่าสบายดี
เออ
อ่า
เออสบายดีทางบ่จิตเนาะ
สบายดีโดยโดยโดย
อ่
สบาย
อื
าโต
ม
มื้อนี้มันร้อนอ้าวแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
อ่ามันมันมันแบบฝนตกเนาะ
ๆคึบๆ
มันครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย
มืดซะมื้อนี้
เออแซ่บบ่กุ้งไหนล่ะ
แซ่บ
แซ่บเนาะ
โอ้ได้กินกุ้งใช้
เออ เอากุ้งเมื่อวานนี่กุ้งกุ้ง
เออ
อ๋อ
ย่างเด้
มีกุ้งอีก
อ๋อบ่ได้บ่ได้ตัวน้อยเด้ตัวบักใหญ่หนึ่ง
อ๋อ
ข้อยเลยบ่ได้มานำ
เฮาแขนนี่ว่าซั่น
โตแบบป๊าโตคันสิหาในเพจใส่ก็
อือฮึ
มันแบบ
แต่ว่ากุ้งมังกรตัว
เอ่อ
ซ้ำเฮาแขนน้องเพิ่นน่ะว่าแขน
เขียวๆจัก
ฮะบ่คันคันสิว่าส่ำแขนน้องมันก็ใหญ่โพดนะ
ใหญ่โพดเนาะ
<laughs> เอ่อกุ้งอันนี้เฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่มันตัวใหญ่
อ๋อ
อ่ากุ้งตัวใหญ่แซ่บติล่ะอยากกินอีกบ่ฮะ
น้องเราบ่กล้าเว้า
เพิ่น
ยันเพิ่นบ่มีเงินซื้อให้เราช่วยเนาะ
เราบ่กล้าบอกแต่ขนาดเราจะ
<laughs>
เออ
แต่ขนาดเราอยากได้ดินเรายังบ่กล้าบอกเด้เราเว้านั่นก็
เออ เออ
อื้ออยากอยากได้อยู่ดินแต่บ่กล้าบอกย้านเพิ่นบ่มีเงินซื้อให้เราว่า
ฝน ฝนตกแห้งบ่เมื่อคืนนี่
บ่ได้ตกคืนนี้มื้อเช้านี้ตก
ตกตอนเช้าบ่คืนนี้บ่ได้ตก
ตกแหละเนาะ
อื
ซึมมาเลยเนาะแถวนี้เนาะ
มมึงแน่น้อยปับปับอยู่เนาะ
เปียกย่อยชะๆเลยทางนี้
อ่าเพราะว่ามันบ่มีหลังคาเด้เนาะเวลาฝนตกมาแล้วมันโดดน้ำค้างอยู่เทิงบัดนี้น้ำค้างอยู่เทิงแล้วมันนี่มันย่อยลงมาบัดนี้เนาะเพื่อสิเบิดอยู่เทิงเพิ่นก็บ่ง่ายๆอีกเนาะ
มันบ่อ่าบ่มีหลังคาเนาะ
เฉพาะ เฉพาะฝนตกก็ก็ยังเปียกบ่แห้งเลยวันนี้น้ำค้างไว้อีกเนาะ
แม่นแม่น
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาพี่น้องเนาะก็มีแต่ว่าบ่แสนเข้ามามื้อนี้น่ะมามอบเงินให้น้องเพิ่นพี่น้องเนาะ
โอ้เนาะ
อ่าเพื่อเอาเงินในส่วนนี้น่ะไปไปซื้อ
ไปแลกให้
อ่าอ่าไปซื้อเครื่องมามานี่นะมาซ่อมแซมห้องเนาะ
โอ
ให้มัน้ดีกว่าเก่าเพราะว่าเรื่องเรื่องการการเพิ่นเพิ่นเพิ่นได้ออกนี่เราก็ยังบ่ฮู้อะนะถามทางพ่อเพิ่นก็ว่า
โดยโดย อยู่ไปเรื่อยๆเนาะ
ก็อยู่ไปเรื่อยๆซี้อะนะ
แม่น
อ่าก็เลยว่าทางทางพระอาจารย์ที่ว่าเพิ่นมากับทางทีมงานเมื่อวานนี่แหละพี่น้องเนาะเพิ่นก็เห็นว่าอะอยากให้เอามอบเงินส่วนนี้อ่าไปซื้อเครื่องมาซ่อมแซมให้มันดีขึ้นกว่าเก่าอะนะ
อืม
จั่งใดเราก็อยู่นี่อยู่อะนะแต่ว่าเราก็เฮ็ดให้มันมันดีขึ้นกว่าเก่าว่าซั่นซะเนาะอ่าซื้อปูนซื้อหยังมา
ปลอดภัยขึ้นเนาะ
มาเฮ็ดให้มันแบบเวลาฝนตกฝนรินก็บ่ให้มันสาดเข้ามาในซี้นะเพราะว่าทางพ่อเพิ่นก็เพิ่นเป็นช่างอยู่พี่น้องเนาะ
โอ
โอ้
อ่าเพิ่นเป็นช่างก็พอเฮ็ดพอเฮ็ดได้อยู่เนาะพ่อเนาะอ่าพอเฮ็ดได้
้
อันนี้ก็
อยู่
ถ้าเว้าเนาะอ่าเอาเว้าเนาะเราซื้อเครื่องมาเรียบร้อยบัดทางเจ้าของเขาสิมาเริ่มกันกิจการถ้าเฮ็ดแต่เฮาได้เนาะแม่น
ว่าบ่อันนี้น่ะเราเราเฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ดถึงขั้นแบบว่าให้มันนั่นนั่นนะเฮ็ดเพราะว่าระหว่างที่เราอยู่ซี้นะระหว่างที่เราอยู่แล้วเราอยากให้มันดีแบบว่าเวลาฝนตกฝนรินมาก็บ่ให้มันเปียกบ่ให้มัน
เออ
หวย
สาด
อย่าง
พระหวยพระ
อย่างเช่นบอลมันลุนำหันเนาะอ่า
แม่นแม่น อ่าเราก็เฮ็ดพอได้อยู่เราเองอะนะจั่งใดเราก็อยู่นี่อยู่แล้วอะนะ
แม่นแล้วก็ประตูก็ใส่ให้มันแน่นๆซะซี้หั้นนะ
เพิ่นก็เลย อ่าเพิ่นก็เลยให้ทุนมาให้ให้ซ่อมแซมเนาะ
อ่า
โดย
อ่าเพราะว่าฝนตกฝนรินมาก็มันสิสิบ่สิบ่พาใส่เราคือคือมื้อคือมื้อคืนนี้ใช่ล่ะสาดเปียกบ่หม้องนอนเจ้า
บอกเพิ่นพระศาสตร์ตอนเช้า
บ่
อ๋อ
สาดแต่ตอนเช้า
อ๋อช่วงเราตื่นนอนแล้ว
โดยบอก
แฮงได้
อ๋อ
ยังครัวหนึ่งเอง
ฝนบางคืน
เออแสดงว่าทางนี้น่ะตกตอนช่วงแจ้งเนาะแต่ว่าทางบ้านเราน่ะช่วงช่วงห้าหกโมงบ่เนาะ
อ่าช่วงตอนดึกๆแล้วก็กับอัน
ตีหนึ่ง
อ๋อ
สี่โมงรอบสี่โมง
แล้วสี่โมงก็ตกบ่
โดย
ตกอ่าเนาะ
แม่น
อา
ว่าตาตื่นมาหา <laughs> ขี้ดื้ออยู่
<laughs> โดยโดยอ่าถือว่าเลิกโรงเรียนเรียบร้อยเนาะล่ะเนาะอ่าไกลแต่บ่โรงเรียนจะไป
ตหน้าวัด
ตัวหน้าวัดหม้องหม้องใด
อืม
ต้นหาวัด
ว่าแต่เอาไกลมา
วัดเด้วัดมันอยู่ได้มันอยู่
หมู่ตหน้าวัดหลักแปด
อ่าอันนี้อันนี้คือเลิกแล้วแม่นบ่นี่
ยังแต่เขาเจ้าเลิกแล้วแล้วเขาเจ้าเลิกหลิ้น
เออที่ว่าเลิกแล้วมีสามนาทีทั้งสามนาทีบอก
เลิกแล้วบ่แสนสี่โมงแล้ว
อ๋อ สี่โมงบ่ยังยังเหลือประมาณสิบกว่านาทีอยู่จักเนาะประมาณนั้นก็พี่น้องเอ้ย อืม
แม่นๆยังอีกหนึ่งนาทีก็สี่โมง
ฮะ อืม
เป็นยอทงก็น่า
นี่แหละ
เอา
คึกๆเลยเนาะบ่
จังว่า
เนาะพี่น้องเอ้ยมา
แสนเนาะ
โอ้เสียงครบทุงระบาดนี่
ป่านนี้เนาะ
จังว่าจับพร้อมกันเลยนั่นเพราะว่ามื้อนี้น่ะอ่า
เออจก
ป๊าด
ขอเมื่อเว้นแหน่
อ๋
นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
หน่อยหนึงว่าซั่น
เป็นปึกเลยเนาะ
อทุ ยังบ่เสียงรอบนี้
ใบเดียวแล้วว่าบ่เสีย
ฮะ
แท้นี่
เด็กน้อยบ่ได้เอาหลายนะว่าเด็กน้อย
เนาะ
เออ
แต่ข้อยยังให้น้องเพิ่นห้า
เอาเมียนให้
เนาะ
เอาให้
พันหนึ่ง
อ่า
มี
พอนะ
ใบเดียวเจ้าน่ะ
แต่ใบเช้าไอ้เนี่ยดิ
อ่าใบเช้าเจ้าน่ะ
เออใบเช้าแล้ว
บ่หลายหลายอยู่เด้ฮะให้ห้า
ฮะ ฮะ
เนาะ
พันแล้ว
ห้าพัน
ใบห้าพันนี่นี่
เด็กน้อยเด็ก
ฮะ
ใบห้าพันน้ำ
น้อย
เอาอันนี้บ่
เจ้าหั่น
เออ
เออเอาใบเช้าคืน
อันนี้บ่
บ่ไปพันนะบ่เสียง
แต่น้อยเข้าน้อยเข้าน้องแล้วว่ะ
โอ้ยเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
สองพันก็ยังดีเนาะเอาไปมาก็ให้ห้าร้อยโอ้โห
เออเบิ่งเบิ่ง เออเนาะ
ก็มีใบห้าร้อยไปอันเก็บกาแฟเลยติ
เบิ่งอีกละ อ่าให้หยอกน้องเพิ่นสิดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นเนาะ
อ่าเงินที่ว่าแถมมาแตกมามื้อนี้น่ะอ่าเงินหมื่นสี่พี่น้องเนาะหรือว่า
หมื่นสี่
หมื่นสี่
หมื่น
อ่านเจ้าตัวข่อยน้อง
หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสี่พันบาทเนาะ
อ่าเจ้าสี่พันเนาะ
เอาเขาก็ได้ยินพ่อเว้าเนาะ
เออเพิ่นว่าสี่พันบาทเพิ่น
อ๋อ
อ๋ออ่าหนึ่งหมื่นสี่พันบาทพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าแล้วบ่แซ่นไปแตกมาอ่าได้อยู่พันหนึ่งน่ะพันหนึ่งน่ะหกแสนห้าสิบสองพันกีบเนาะ
ว่า แม่นๆโดย
อันนี้เดทมื้อนี้พี่น้องเนาะแต่ว่าเรท แต่ละมื้อมันก็บ่อยู่คือเก่าเนาะ
แม่นๆ
โดย
อิงตามบางมื้อเลยพี่น้องเด้อ
บางมื้อ บางมื้อก็ได้แต่ห้าศูนย์
ห้าศูนย์เนาะ
บ่แม่นหกห้าศูนย์
อ่าอันนี้ได้ได้
แม่น
ได้
สองพัน
เงินนี่บ่าวแสนได้ไปแตกมาเนาะถ้าเป็นเงิน
อ่า
โดย
บาทคือจำนวนหนึ่งหมื่นสี่พันบ่
แม่นพอดีได้อยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เก้า
เก้าล้าน
เก้าล้านหนึ่งแสนสาวแปดพันกีบเนาะ
แปดพันกีบ
โอ
ทั้งหมด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โต
เกือบสิบล้านเนาะ
เอ่อเกือบสิบล้านพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ๋อตกหลายแท้นี่ล่ะบ่แบ่งเบ้านำได้บ่
สิบล้านเนาะ
แบ่งคนครึ่งซะบ่
ขอคนครึ่งไว้ฉันเนาะเอ
แบ่งครึ่งกรรมการอ่าครึ่งหนึ่ง
อ
ไปครึ่งหนึงกว่ากันครึ่งหนึงบ่
เข้าวัดครึ่งหนึ่ง บ่แสนห้าร้อย
เอาแสนห้าร้อยก็พอแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเออ
โอ้ยใบห้าร้อยบาทนี่มีแต่ใบละพัน
เอาเอา บ่หยอกชื่อเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่หยอกน้องเพิ่นชื่อถ้าบ่เว้าก็บ่ได้หัวเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพราะว่าทางพระอาจารย์หรือว่าทางทีมงานเพิ่นมอบให้แล้วเนาะ
อ่า โดยโดย
อืม
เอาเงินในส่วนนี้ก็เด้อทางถ้าพ่อ
พอมานั่งทางนี้เป็นยังพอ
เนาะอ่ามาอยู่เนาะอ่า
บ่
นั่งใกล้เบาแค่นี้
เออบ่เสียงก็ได้
อ่าเก้าล้านเด้อ
โดยโดย
เก้าล้านหนึ่งแสนแปดพันกีบเด้อเงินในส่วนนี้ให้ทางพ่อนี่เอาไปซื้อคือที่ว่าทางพระอาจารย์เพิ่นบอกแนะนำเฮาแหละเด้อ
อันนี้สิมาอัปเดตอยู่ได้เนาะ
อ่า แม่นเพราะว่าอ่าหลังจากที่ว่ามอบเงินให้แล้วนี่สิมาอัปเดตอยู่ว่าเออเป็นจั่งใดเฮ็ดได้บ่อ่าเฮ็ดเฮ็ดตามจุดประสงค์ทางผู้ใหญ่เพิ่นแนะนำหรือว่าบอกเราแล้วบ่ซี้นะ
แม่น คัน คันบ่เฮ็ดบ่ได้เด้เนาะบ่แสนเนาะ
อ่าต้องต้องเฮ็ดเพราะว่าก็เป็นหยังเพิ่นจั่งมอบเงินในส่วนนี้ให้เพิ่นอยากให้เราอ่ามีห้องที่ห้องดีเนาะอ่าหม้อง
แม่นให้อยู่สนุก
สบาย
แม่นแม่นมันก็เวลาฝนตกฝนรินอันมันก็สิ
สบาย
อ่าบ่บ่สาจะเฮาแม่น
บ่ลำบาก
แม่นแม่น
บ่สาจะเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะเอาเด้ออีหล่าเด้อเนาะ
จะเอาลูกจะเอา
อ่าเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใดเออเอาก่อนสิมอบให้น้องเพิ่นขอถ่ายรูปไว้ก่อนเนาะ
อ่าหนึ
อืม
ยังบ่
่ง
จับบ่เนี่ยจับอยู่
ส
หนึ่งสอง
อ่า
องสาม
อืม
หนึ่งกล้อง
อ่าในทีละกล้องบ่
หนึ
หลายก่ล้องเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ง สองสาม
เอออ่าทั้ง
เจ้าเจ้าได้รูปงามเจ้าแนมกล้องเจ้าของเนี่ยเจ้าไปสแลปแก๊ปเอาบัดนี้
อืม
เด้อบัดนี้กล้องข่อยบัดหนึ
อืม เออ่
งสองสาม
อ่าๆให้เนาะ
ได้เบิดได้เบิดแล้ว
อืม
โอเค
บ่จิต
อ่า
โอเค เนาะ
เอ้เนาะ
อ่
แบบ
อ่า
าโตพี่น้องเอ้ย
ใหม่มันมาดเลย
อ๋อเคยได้จับเงินหลายไปที่จะบ่อีหล่ะ
ปัดโธ่
บ่สั่นบ่อีนาง
คือมา
บ่เคย
ลอง
หลายแท้
เคย
ลองขอบคุณขอบคุณเพิ่นเบิ่งดูใช่ล่ะ
อ่า
เนาะ
จะอันข้างกระต่ายแข็งแล้วยักสั้นเด้
เอาลองลองเว่า
<laughs> อ่า
ลิ้นพันกันเลยแล้วข่อยว่า
เบิ่งท่าน เบิ่งเบิ่งพังน้องเบิ่งขอบมุกขอบใจก่อนนะ
เออ อ่าเนาะให้น้องเพิ่น
ใจเบาแซนแล้วก็เบาต้า
เออขอบบุญขอบคุณว่าใช้พรให้อยู่ดีมีแรงหลาย
อ่า บ่าวจิต น้องแววตาบ่าวเวียดมา
โดย
ๆเออ
กันมื้อนี้แต่ว่าหลักๆก็คือผู้ใหญ่เพิ่น
เออ
แม่น
เอาหนึ่งสองสาม
อ่า
อวยพรอวยพรขอให้อยู่ดีมีแฮงเบาแสน
อวยพรให้เพิ่น
เออ
เบาต้า
ให้อยู่ดีมีแรง
เออ
ที่เอาเงินมาให้ ให้ปกแป้งเรือน
อื
ก็ให้อยู่ดีมีแรง
ม
ก็ได้เงินนี้ก็ซื้อเครื่องใหม่ แล้วก็จะเอาเมียไปโรงเรียนนำ ให้พ่อซื้อยากินแหน่
โอ้
โดยโดยโดยเอา
โอ
เนาะ
้
น้อง
อ่
โดยโดย
หล่าเพิ่นอ่านี่ได้บ่จิตเนาะ
า ดีใจบ่น้อง
ดีใจบ่คือ
ดีใจ
เอออยากให้ได้ได้
เป็นจังคือตาแดง
เอ้า
บาดนี้
เลยสิให้แล้วบัดนี้
สิให้ละบาดนี้พี่น้องเอ้ย
เนาะ โอ
เนาะ
เนาะ
้ย
โอ
โอ้เพิ่น้ดีใจนะพี่
เนาะปลื้มแฮงโอ
ยเนาะ
น้องเอ้ยเนาะ
จนให้เนาะ
้ยดีอกดีใจ
เอา เนาะ
อ่าเพราะว่าทางน้องเพิ่น
เนาะ
เอาเอาเอาเข้าไปนวดน้องเพิ่นแน่
บ่เคยได้เงินหลายปานนี้จักเทื่อ
นวดน้อง
น้องแววตา
บ่อีหล่ะ
เพิ่นแน่
โอ
โอ้
ย้เบิ่งหัวเนาะ
โอ้ยเนาะ โอ้ยบ่ให้ก็ยายนางไง
ดีใจ
อืม
เนาะดีใจจนให้
ให้บ่ให้
ได้เงินหลายเนาะ
พี่น้องเอ้ย
บ่าวเมื่อคืนนี้จ้ะ
มิดๆเนาะ
ได้เงินหลายบัดสิให้เนาะโอ้ยบ่
ทำให้แต่เพิ่นเอาคืนเด้เนาะ
โดย
แสนเจ้าเป็น
มิดมิดมิดขอ
โดยโดย
ห่วงอยู่บ่บ่แสน
ขอบบุญขอบคุณเพิ่นใหม่ก่อนเนาะเออ
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นดีใจเพิ่นตื้นตัน
ดีใจแฮง
ตามใจได้เนาะเออตื่นเต้น
แบบว่าบ่เคยบ่เคยได้เงินหลายปานนี้จักเทื่อนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้เนาะ
ขอบใจอาจารย์เพิ่น
อ่าแล้วก็บ่คิดว่าสิมีผู้มามอบให้เงินหลายปานนี้เนาะ
โดยโดยโดย
เออ
ตื้นตันใจบ่นาง
โอ้ย
โดย
ดีใจเนาะพี่น้องจนไห้โอ้ย
เอ
เอา
น้องเพิ่
อ
เก่งเก่ง
นก็ได้
เอาบ่ตาจับยังข่อยมึน
เก่งสู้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 
เออๆๆเป็นจั่งใดความรู้สึกเป็นจั่งใดก่อนตอนนี้ล่ะ
แข้งบ่จิบ่ ข่อยมึนแข้ง
เนาะ
ฮะเป็นเป็นเว้าเว้าสู่ว่าฟังบ่ดู
โอ้
ความรู้สึกอีหล่าเป็นจั่งใด
โดย
ย้านเพิ่นบ่มีเงินซื้อกิน
เอา
บ่แม่นความรู้สึกดีใจดีใจ
เออ
โอ
ดีใจ
ญาติไผบ่มีเงิน
แบบ
้ย
ซื้อกิน
ดีใจนิดหนึ่ง
ทั้งดีใจแล้วก็ย้านย้านผู้ให้น่ะบ่บ่มีเงินซื้อกินน่ะอีล่ะโอ้
อ่า แม่นเพิ่นเบิดเงินซื้อกิน
โอ้ย
อ่าบ่เห็นบ่น้องเพิ่นว่าว่า
เนาะ
เนาะบ่ได้ก็
อยากได้ดินก็แต่เพิ่นบ่มีเงินซื้อให้
ทั้งน้องเพิ่นนี่เพิ่นเป็นห่วงกันผู้ให้เนาะ โอ้ยล่ะบ่เป็นหยังน้องเพิ่นก็ได้อยู่อีหล่ะเนาะเพิ่นหาได้อยู่
เพิ่นมีเงินซื้อกินแล้วเนาะเพิ่นจั่งมาให้อีหล่า
เพิ่นมีเงินซื้อกินอยู่
โดย
เพิ่นก็พอได้ซื้อได้อยู่ได้กินอยู่เพิ่นจั่ง
เนาะน้องเนาะ
แต่ว่า
มาแบ่งปันเจ้า
ถ้าถ้าเจ้าเป็นห่วงเพิ่นแหละตั้งใจเรียน
เอา สายเข้าบาดนี้เนาะ
เออ
เรียนเก่งๆแล้วก็
อ่า รับสายก่อนเด้อเนาะข่อยเนาะ
หาเงินหาคำให้อัน
แม่น
บ่ไหวละ
กุ้มตัวเองเด้อ
แม่นสิ่งที่เพิ่นต้องการในตัวเจ้าตอนนี้ก็คือเรื่องการร่ำการเรียนเนาะแล้วก็
อ่าสิ่ง แม่น
โดย
เฮ็ดให้เพิ่นเฮ็ดให้ได้เด้อล่ะเด้อ
แม่นแม่น
ผู้เพิ่นช่วยเราเพิ่นก็สิดีใจภูมิใจในตัวเจ้าเด้อ
โดย
ถ้าเจ้าถ้าเจ้าเป็นคนเกเรถ้าเจ้าเป็นคนเฮียนบ่เก่งหาเงินกุ้มตัวเองบ่ได้เพิ่นบ่มีเงินซื้อกินได้
โดยว่าสิโดยว่าน้ำบ่แสนบ่กล้านี่
อืม
เออเพิ่นสิเบิดเงินนำอ่าให้เฮานี่แหล้ว
<laughs>
เออ
เอ
เออดีใจดีใจนำน้อง
ตั้งตั้งใจเรียนลูกตั้งใจ
อ
เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
เรียน
เรียนเก่งๆเด้อ
เออเอาเอา
อ่าน้องเก่งแล้วตัวน้องชอบหนังสืองาม
ก็สิได้นอนห้องใหม่แล้วก็สิฝนสิบ่ได้สาดซะแล้วบัดนี้ให้พ่อเจ้าเฮ็ดได้ล่ะเด้อซื้อ
แม่
โดย
ยากินนำแหน่แล้วก็ไว้ซ่อมแซมห้องแหน่เด้อ
โดย
อ่
โดย
แล้วก็เอาเอาเงินนี้ไว้ใช้เป็นประโยชน์เด้อบ่
า โดยโดย
โดย
ให้แบบฟุ่มเฟือยเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย โดยโดย
อ่าคอยใช้จ่ายไป <laughs> เด้อล่ะเด้อโอ้เจ้าพี่
โดย โดย
ตอนแรกนึกว่าเพิ่นสิบ่ให้เลยเนาะ
น้องเอ้ยเนาะ เนาะ
โอ้จักอันใดอุกใจย้านบ่มีเพิ่นซื้อกิน
ก็บาผู้ใหญ่
แม่นคือน้องเพิ่นนี่กับอีกอย่างเพิ่นก็เป็นเป็นห่วงคิดนำพ่อก็ปานนั้นนะแบบว่าพ่อก็เพิ่นมีโรคประจำตัวแหน่นะแบบคิดให้มันตามใจเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่า แม่นแม่น
อืม
อ่า
คือเป็นห่วงทางผู้เอาเงินให้แน่ย้านบ่มีเงินซื้อกินบ่อีหล่ะ
แม่นเป็นห่วงทั้ง
ข้อยน่ะ
โดย
ข้อยน่ะรักตั้งแต่มื้อเราเว้าว่าอยากได้อยู่ดินแต่ย้านเพิ่นบ่มีเงินซื้อให้เราเลยบ่กล้าบอกเพิ่นเราอะ
เออ เออ
อ่ากับกำลังสิแซวน้องเพิ่นว่าเอ้าอวยพรให้ทางบ่แสนร่ำๆรวยๆอ่าแล้วก็หยังคือบ่เตียงไงเพิ่นอวยพรบ่เตียงอะนะ
<laughs> อ๋อ
อ่าว่าขออนุญาตนำบ่ตายจักเทื่อนะบ่ได้หัวข้อยประตูว่าเพิ่นอวยพรให้นะ
เดี๋ยว เอา <laughs> ก้อยลำลำไปด้วยบ่อยบ่อยตายคือบ่โอ้ยเนาะ
เอ อ เออโอ้ยว่าเดี๋ยวนี้เนาะบัดนี้ว่าคักๆๆบ่เตียงเราว่า
เออ อ่าเจ้าพี่น้อยเนาะเกือบให้น้ำบ่แทนกันพี่น้อยเนาะเห็นน้องเพิ่นดีใจ
อ่า ขนาดน้องเพิ่นน้อยๆเนาะเพิ่นยังอ่า
โดยโดย
มีความตื้นตันใจเนาะ
จักนี่
อืม
แม่น
แม่น
เข้าใจเข้าใจน้องรู้สึกน้องเพิ่นพี่น้อยเนาะ
แม่นแม่น อ่า เอาเอา
โดย
เอาถือว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ก็ทางบ่แสน
ใช้ให้เป็นประโยชน์เนาะ
มอบให้ทางน้องเพิ่นเบิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อยเนาะอ่าตามที่ว่าเราเอาไปแตกมาอ่าโดยโดย
โดย โดยโดย
เอาก็เท่านั้นเด้อล่ะเด้อ
โดย
อยู่ดีมีแฮง
เดี๋ยวมื้อใหม่บ่สิมาเยี่ยมใหม่มาอัปเดตเบิ่งห้องเจ้าใหม่เด้อ
โดย โดย
เออโดยโดยตั้งใจ
ตั้งใจเรียนเด้อ
โดย
อ่าตั้งใจ
ร่ำเรียนเด้อล่ะเด้อ
เรียนเนาะ
ร่ำตั้งใจ
โดย
อ่า
เรียนถือว่าตรงชื่อเรางามงามได้บ่แซน
บ่งามบ่
ได้มักสิบพู้นได้เนาะ
อ่าเว้าว่าหยอกน้องเพิ่นอยู่เรื่องใบขับขี่เลาจนสั่นเมื่อกี้นี่เพราะว่าบ่ต้าโดนมาใหม่ๆนี่ว่าซั่นอ่าเห็นแล้วขี่ถีบมาหยุดๆว่าใช้ใบขับขี่มีบ่ว่าซั่นโอ้ยเนาะ
<laughs> อืม <laughs> เออ <laughs>
เอาเอาเอามีแต่สู้ๆตั้งใจเรียนเอาน้องแววตาพี่โค้งมาทางนี้
โดยโดยไปเถอะเนาะ ทางเราก็สิได้พากันอ่ากลับแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะ
แม่นแม่นแม่น
กลับก่อนมื้อนี้พี่น้องเนาะมื้อใหม่จั่งว่ากันใหม่
มีเวียกด่วนอยู่เด้
อ่า
อีกเนาะ
โดย
เอาโอเค
อ่าโดยโดยี
อ่ะสบายด ซั่นโด
สบายดีเด้อเนาะ
ยโดยโดยสบายดีที่ได้กล้องเจ้านะมันบ่จิตเด้อบ่แสนเด้อ
<laughs> โดยโดยเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยอ่าเอาขอบใจว่าจิตหลายๆเด้อเนาะพี่น้องเนาะ
จนให้
อ
น้องล่ะบ่าวขอแต่นี่ล่ะ
ืม เอาพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนแล้วเด้อพี่สำหรับมื้อนี้ก็เข้ามามอบเงินให้ทางน้องลินดาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ดีอกดีใจพี่น้องเอ้ยเนาะจนอ่าปลื้มตื้นใจเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะจนให้เพิ่นก็พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นดีใจได้เงินมาไว้ให้พอซื้อซื้อยาแหน่แล้วก็อ่าต่อเติมเรื่องห้องแหน่เพิ่นก็ดีอกดีใจจนให้พี่น้องเอ้ยทางน้องเพิ่นก็ได้เนาะเอาก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อเนาะทางอ่า อาจารย์นะครับผู้เมตตาเนาะอ่ามานำเดียวกันกับทางพระอาจารย์ทีมงานของทางพระอาจารย์นะพี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมหวังดังปรารถนาขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจเนาะความสุขความเจริญเดินทางไปไสมาไสก็ให้ตลอดปลอดภัยเด้อเนาะสำหรับวันนี้ทางบ่แสนขอตัวลาแล้วเนาะพี่น้องเนาะสำบายดีสำบายดีเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบายพี่น้องเอ้ย